สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชานะครับสำหรับตู้กาชาท้ายเดือนที่กำลังจะมากันเนาะครั้งนี้เนี่ยหลายคนเดาว่าเป็นตู้กาชาสงครามเลือดพันปีเนาะแต่ผลสุดท้ายออกมาเป็น Burn the Witch <laughs> ผิดคาดนะครับเป็น Burn the Witch นะ collab กันอีกครั้งนะครับกับเกม BleachBraveSouls กับเรากับการ์ตูนเรื่อง Burn the Witch เนาะครั้งนี้มาในธีมฮาโลวีนด้วยนะครับก็เป็นตัว limited ผสมเทศกาลไปเลยนะครับมันมีเพียงแค่ Burn the Witch เนี่ยแหละนะในเกมนี้ที่เป็นตัวละคร limited และเป็นเทศกาลด้วยนะปัจจุบันยังมีแค่ Burn the Witch นะเรายังไม่เห็นตัวละครจาก movie หรือตัวละครจากสงครามเลือดพันปีมาเป็นชุดเทศกาลเลยนะครับครั้งนี้มีแค่ Burn the Witch เท่านั้นและครั้งนี้ก็มาในธีมฮาโลวีน ปีหน้าผม คาดว่าคงต้องเป็นซัมเมอร์แล้วล่ะ <laughs> อ่ะสำหรับตู้กาชาครั้งนี้นะครับก็แน่นอน Burn the Witch มันมีตัวละครขายยังไม่เยอะเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยออกมาแบบ เล่มเดียวจบนะเออยังไม่ได้แบบมีเพิ่มอะไรมากมายนะณปัจจุบันนะครับยังมีไม่กี่ตอนเท่านั้นเองเนาะก็ตัวละครมันก็จะวนๆแบบนี้นะครับครั้งนี้ก็จะเป็นนินี่แล้วก็โนเอลสองตัวละครจาก Burn the Witch นะสองนางเอกนะครับสองตัวละครเอกจาก Burn the Witch นะครับซึ่งตู้นี้เนี่ยจะมาในวันที่สามสิบกันยาบ่ายสองโมงอยู่จนถึงวันที่สิบหกตุลาก่อนบ่ายสองโมงมีเวลาให้เปิดเนี่ยครึ่งเดือนนะครับเต็มๆให้คุณไปได้เปิดกันนะครับสำหรับตู้กาชานี้แน่นอนตัวละครมันมีแค่สองตัวนะมันไม่มีตู้แยกนะครับสำหรับตู้นี้เนาะตู้ Burn the Witch ตู้นี้มันไม่มีตู้แยกนะครับเพราะฉะนั้นเปิดได้แค่ตู้หลักตู้เดียวเนาะหมดตู้หลักปุ๊บตู้แยกหายเลยไม่ไม่มีตู้แยกแล้วต้องรอ rerun อย่างเดียวนะครับ มาดูกันในส่วนของ rate ตู้กาชานะครับ rate เหมือนเดิมปกติเนาะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีจนถึง ยี่สิบห้า step ก็มีลดราคาตามนี้การันตีทุกๆ step ที่ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ เนาะส่วน step ที่ ยี่สิบห้า เขาจะให้ตั๋วฟรีคุณถ้าเกิดคุณเปิดถึงตั๋วฟรีใบนี้สามารถเลือกรับตัวละครใหม่ได้เลยเนาะก็คุณสามารถเลือกรับ นินี่หรือโนเอลได้เลยสำหรับคนที่เปิดถึง step ที่ ยี่สิบห้า อันนี้ดีมากเผื่อหลายคนไหลถึงนะซึ่งปกติไอ้ตู้ Burn the Witch ผมไหลโคตรบ่อยเลยนะครับมีตั๋วนี้ก็เบาใจลงเนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวละครในตู้กันบ้างนะครับสำหรับในตู้ภาพรวมนะตัวละครในตู้เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะใช้งานนะถ้าเกิดใช้งานนะดูดีแต่ถ้าเกิดเอาในเรื่องของการสะสมอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างหาง่ายไปหน่อยนะครับเพราะว่า สองคนนี้ทั้งนีนี่โนเอลเนี่ยเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับแต่ตัวละครที่มันร่วมตู้เป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องปกติหมดเลยออกจากตั๋วฟรีได้นะครับถึงจะเป็นตัวละครฉลองครบรอบปีไม่ว่าจะเป็นไอเซนหกปีหรืออิจิโกเจ็ดปีแต่สองคนนี้เนี่ยก็สามารถออกจากตั๋วฟรีได้เช่นกันนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เล่นมานานนี่น่าจะแบบ มีกันลืมล่ำแล้วแต่ละตัวนะครับก็ตู้นี้บอกเลยว่ามันก็มีความอันตรายอยู่นะสำหรับตัวละครพวกนี้นะครับคุณอาจจะได้กันแบบล้นหลาไปแล้วด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงการใช้งานแต่ละตัวใช้งานได้ดีนะครับสามารถลงเล่นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นลงเล่นดันปกติหรือว่าหอคงหอคอยก็แล้วแต่นะครับส่วนอิชินเนี่ยมีเสริมในเรื่องของการลง พี วี พี ได้นะครับเทสะซันเงสึเป็นตัว drop ที่ดีมากๆของสีฟ้าในณปัจจุบันนะครับ อ่าณปัจจุบันเนี่ยส่วนตัวผมเลยนะผมยกให้เทสะซันเกสึเป็นตัวละครที่ drop ของสีฟ้าที่ดีสุดเพราะว่าเขา drop ทั้งน้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กแล้วก็หยาดน้ำไปในตัวแถมตัวเขาเนี่ยยังตีแรงด้วยถ้าเกิดตีตัวละครที่ไม่ติดสถานะผิดปกติแถมยังมีเจาะเกาะแข็งของน้ำหอมใหญ่ทำให้เล่นง่ายมากแล้ว gameplay ก็ดีมากๆนะครับส่วนไอเซนกับอิจิโกะก็แน่นอนเก่งอยู่แล้วนะในเรื่องของ ability gameplay ก็ดูดีระดับหนึ่งนะครับทั้งสองตัวละครไอเซนนี่ gameplay ดูดีมากๆอิจิโกะจะเสียดายแค่ gameplay ท่าหนึ่งนะครับสตาร์ก็เป็นลิงก์ที่ดีนะครับชูเฮก็เป็นลิงก์ทางเลือกเหมือนกันสามารถเอาไปใช้เผื่อเอาไปตีในดันสถานการณ์ต่างๆนะครับส่วนกันเทนไบนี่ก็ drop น้ำหอมเล็กได้เป็นลิงก์ด้วยนะคุณสามารถเอาไปสวมใส่ให้เทสซาซันเงสึแล้วก็ drop เพิ่มไปได้เลยน่ากลัวนิดนึงสำหรับตัวละครลุ่มตู้นะครับในเรื่องการใช้งานอ่ะมันโอเคแต่ว่าส่วนมากคนเขามีกันเยอะมากแล้วสำหรับหลายตัวนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวละครหลักกันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากโนเอลก่อนเลยเนาะสำหรับน้องโนเอลเนี่ยแน่นอนตัวละครที่เป็น Burn the Witch ทุกตัวนะจะเป็นเผ่าไร้สังกัดหมดนะครับโนเอลในเวอร์ชันนี้ก็ยังคงเป็นเผ่าไร้สังกัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่สามของเธอออกมาในรูปแบบตัวละคร สีม่วงนะครับครั้งนี้เป็นธาตุจิตสาย skill เหมือนเดิมเลยซึ่ง เอส พี เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยที่เลเวลสองร้อยนะครับในอนาคตผมคิดว่าก็คงออกมาครบห้าสีแหละสำหรับตัวละคร Burn the Witch อย่างนี้นี่และก็โนเอลนะครับแล้วก็ในเวอร์ชันนี้นะครับเป็นผู้สังหารยมทูตแต่ว่า ปกติ Burn the Witch เนี่ย signature ของเขาเนี่ยสังหารสองเผ่านะครับครั้งนี้เขาสังหารแค่เผ่าเดียวนะครับนี่เป็นตู้แรกเลยที่ตัวละครจาก Burn the Witch สังหารเพียงแค่เผ่าเดียวเท่านั้นนะครับโนเอลสังหารแค่ยมทูตเท่านั้นเนาะแล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายของโนเอลเนี่ยแล้วก็รวมถึงการโจมตีทุกการโจมตีเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงแล้วก็ลุกกินนะครับแต่ถ้าไม่ตายติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ในส่วนของลิงก์ที่โนเอลได้รับนะครับจะมีในเรื่องของลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณ reload skill เร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ passive ที่น้องโนเอลได้รับเนี่ยจะมีในเรื่องของหลบฉุกเฉินเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งขอบเขตของ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็ไม่ติดเหน็บชาด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถไปยืนแช่บ่อเหน็บชาได้เลยนะครับในส่วนของ ability ที่โนเอลจะได้รับนะครับจะมีในเรื่องของความแรงของการโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงของ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ hit ของ skill และ hit ท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่งนะครับทำให้ความเสียหายจาก skill และท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยจะติดนานขึ้นอีกห้าวินาทีด้วยนะครับและเมื่อศัตรูที่ติดลุกกินกับติดอ่อนแรงอยู่เนี่ยจะเจอความเสียหายจากโนเอลแรงขึ้นอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนโนเอลมีสองสถานะผิดปกติพร้อมกันนะครับถ้าเกิดศัตรูติดทั้งลุกกินแล้วก็อ่อนแรงพร้อมกันเนี่ยจะเจอความเสียหายจากโนเอลแรงขึ้น สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็จะติดในเรื่องของ ability ลดค่าป้องกันมาด้วยเนาะลดค่าป้องกันอันนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อศัตรูเจอท่าไม้ตายจากผู้ถือ ability เท่านั้นนะครับ เช่นคุณมี ability นี้เนี่ยคนที่มี ability นี้กดท่าไม้ตายศัตรูที่โดนท่าไม้ตายจากคนที่มี ability นี้จะถูกลดเกราะไปเลยนะทำให้ค่าพลังป้องกันยวบเลย คุณตีอีกฝ่ายได้เข้าแรงขึ้นอย่างมากนะครับ ability ต่อมานะครับก็จะช่วยในเรื่องของการยกเลิกการ์ดศัตรูที่การ์ดการโจมตีระยะไกลกับตัวละครที่บล็อกการโจมตีระยะไกลนะครับ ability ต่อมานะหาได้ยากแต่ไม่ค่อยเหมาะกับตัวน้องสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือโจมตีซ้ำขณะล้มนะครับไอโจมตีซ้ำขณะล้มคืออะไร เวลาคุณกด skill monster มันนอนอยู่ยังไงก็โดน แต่ว่าไอโจมตีซ้ำขณะล้มเนี่ยมันคือการโจมตีปกตินะครับเวลา monster มันนอนล้มอยู่เนี่ยคุณลองสังเกตดูว่าคุณจะโจมตีปกติใส่ monster ที่มันนอนอยู่ไม่ได้ damage มันจะไม่ถึงตัวเพราะ monster มันนอนอยู่นะครับมันต้องรอมันลุกมาก่อน แต่ถ้าคุณมี ability นี้คุณสามารถโจมตีปกติใส่ monster ที่มันนอนอยู่ได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ส่งผลมากเท่าไหร่กับสาย skill เนาะ และก็ ability สุดท้ายนะครับจะเพิ่มพลังกดดันวิญญาณให้คุณเพิ่ม เอส พี ให้คุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโนเอลทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับอันนี้มันจะ boost ค่า เอส พี ให้คุณเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวโนเอลต้องเป็นคนทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเท่านั้นนะให้เพื่อนให้คนอื่นทำไม่ได้นะครับมันจะ boost ก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเองเท่านั้นเนาะก็ส่งผลให้ความแรง skill ความแรงท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับโดยภาพรวมของโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ เอส พี ได้คุ้มค่านะแรงทั้ง skill แรงทั้งท่าไม้ตายนะครับอารมณ์ง่ายๆ ability เนี่ยอารมณ์เหมือนปู่แดงนะครับคล้ายๆกันเลยเนาะเออก็คือแบบเน้นในเรื่องของความแรง skill ความแรงท่าไม้ตายเป็นหลักนะติด boost เอส พี ปุ๊บแรงระเบิดระเบ้อนะท่าไม้ตายคือระเบิดตู้มหายเลยนะครับท่าไม้ตายแรงมากๆสำหรับน้องโนเอลเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะเราดูในข้อมูลของ ability ต่างๆและเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการออก skill ต่างๆของน้องโนเอลนะครับ มาดูในส่วนของ gameplay นะครับเราจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเนาะก็เป็นการโจมตีไปข้างหน้าสี่ครั้งด้วยกันนะครับปล่อยค้างคาวออกจากสมุดเนาะแอนิเมชันก็ใช้ได้นะสวยสดงดงามอยู่นะครับ skill หนึ่งนะครับปล่อยค้างคาวตัวใหญ่ออกจากสมุดไปข้างหน้า <laughs> เป็นการไถนะสำหรับ skill นี้นะก็เป็นท่าผลักนิดหนึ่งนะครับเป็นไถๆไปนะครับส่วน skill สองก็เป็นการระเบิดแล้วก็ดูดนะครับเป็นค้างคาวหมดเลยก็ธีมฮาโลวีนนั่นแหละนะครับเป็น skill ที่ดีมากนะแล้วก็ไม่รู้ว่าแอนิเมชันมัน มันหลอกตาหรือเปล่าเพราะว่าวงมันกว้างมากนะ วงมันดูกว้างมากนะเป็นแอนิเมชันด้วยแหละนะครับก็ดูดีเลยสำหรับ skill สองส่วน skill สามก็ทั้งจอนะครับก็เข้าธีมฮาโลวีนนั่นแหละทั้งสาม skill เลยเนาะนี่ทั้งจอนะครับโดยรูปแบบ gameplay เนี่ยมีแค่ skill หนึ่งที่เฉยๆนะครับ skill อื่นถือว่าดูดีเลยทั้ง skill สองและ skill สามในส่วนของท่าไม้ตาย นี่เปิดกิมรัว <laughs> จอมเวทนะ เออ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวละครอย่างนินนี่กันบ้างนะครับอีกตัวละครหลักของตู้นี้เนาะก็แน่นอนเหมือนเดิมเผ่าไร้สังกัดนะครับเป็นตัวละครสีส้มนะในเวอร์ชันนี้ค่า เอส พี เนี่ยก็สูงมากเลยอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ ที่เลเวลสองร้อยนะครับเป็นผู้สังหาร Hollow เผ่าเดียวเช่นกันนะตามที่บอก Burn the Witch ในเซตนี้เนี่ยมีแค่สังหารแค่เผ่าเดียวเท่านั้นก็น่าเสียดายนิดหนึ่งอยากให้สังหารสองเผ่า <laughs> เนาะโลภนิดหนึ่งนะครับในส่วนของทำให้ตายนะครับทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงและก็ติดไฟไหม้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ท่าโจมตีอื่นๆก็สามารถทำให้โอกาสนะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงกับติดไฟได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของลิงก์ของนินนี่เนี่ยจะได้ในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในเรื่องของ gauge effect นะครับแน่นอนตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เน้นใช้ gauge effect เป็นหลักนะครับหลังจากที่คุณเปิด gauge effect ได้เนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของ hit skill บวกหนึ่งด้วยแล้วก็ความแรงของ skill คุณเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนของ passive ที่นินนี่ได้รับจะมีในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินด้วยนะก็คือหลบได้ไกลขึ้นนะครับไม่ติดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณสามารถยืนแช่บ่อไฟได้เช่นกันนะครับในส่วนของ ability ที่นินนี่จะได้รับเนี่ยจะได้ในเรื่องของขอบเขตของ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแรง skill และความแรงทำให้ตายแรงขึ้นอย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกหนึ่งนะครับมีในเรื่องของเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติจากนินนี่เนี่ยติดนานขึ้นอีก ห้า วินาทีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Sharpshooter นะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถกาดการโจมตีระยะไกลหรือว่าบล็อกการโจมตีระยะไกลได้เช่นกันนะครับอารมณ์เหมือนโนเอลที่ผมว่ามาเลยนะไอ้พวกกฎกติกาที่มันบอกว่าบล็อกการโจมตีสีน้ำเงินเนี่ยไม่เป็นผลนะครับนินนี่ตีทะลุหมดเลยไม่สนใจนะครับและเมื่อเลือดของนินนี่เต็มเนี่ยจะได้ในเรื่องของค่าพลังโจมตีทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะต่อมาจะเป็น ability สำหรับ gauge effect หมดเลยนะครับอย่างแรกคือ gauge effect นะครับเมื่อคุณเปิดใช้งาน gauge effect อยู่คุณจะได้ในเรื่องของ Boost เอช พี ไปเลยทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเมื่อคุณใช้งาน gauge effect อยู่ก็คือคุณระเบิด gauge effect ปุ๊บเนี่ยคุณได้ boost เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่า เอช พี จนกว่า gauge effect จะหมดนะครับและเมื่อคุณเริ่มเปิด gauge effect คุณจะได้ในเรื่องของ heal เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับมีในเรื่องของเมื่อคุณสตาร์ทเกมเนี่ยคุณเริ่มเล่นนะครับเข้าสู่ดันปุ๊บ gauge effect ของนินนี่เนี่ยมันจะสตาร์ทอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกจของน้องมาถึงเนี่ยเริ่มเกมจะสตาร์ทอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอารมณ์เหมือนบูโน่ม่วงนะครับที่เริ่มต้นมาปุ๊บเกจสตาร์ทที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ability สุดท้ายนะครับสำหรับ gauge Rampage เนาะอันนี้อธิบายง่ายๆเลย ability นี้จะทำงานให้คุณก็เมื่อคุณจัดการศัตรูนะครับยิ่งคุณจัดการศัตรูได้มากเท่าไหร่เกจของคุณก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับก็พูดง่ายๆคุณจัดการ monster หนึ่งตัวเกจของคุณก็เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะยิ่งศัตรูเยอะคุณจัดการศัตรูเป็นหมู่เกจของคุณก็จะเพิ่มขึ้นปื๊ดเลยนะครับ มันเป็น ability เอาไว้เก็บเกรดโดยเฉพาะเลยนะครับ ปกติเวลาคุณเก็บเกรดเนี่ยคุณจะเก็บจากการโจมตีปกติ หรือ skill และถ้าไม่ตายใช่ไหมถ้าไม่ตายคุณจะได้เกรดที่เยอะที่สุดรองมาก็เป็น skill ตามลำดับนะสาม สอง หนึ่ง แล้วก็การโจมตีปกติคุณจะได้เกรดที่น้อยที่สุดที่มันจะเพิ่มนะครับแต่ว่าเกรด Rampage อันนี้คือเพิ่มเติม คุณไม่ต้องหาวิธีเก็บเกรดจากการตีพวกนี้แล้ว คุณได้จากการจัดการ monster ด้วย เมื่อคุณจัดการ monster เคลียร์ monster คุณก็ได้แต้มเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็น ability เอาไว้วนเกรดให้ง่ายขึ้นแล้วกันเนาะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของสังเวียนกันบ้าง เพราะว่านินนี่เนี่ยเป็นตัวละครสังเวียนด้วยนะครับสำหรับ ability ในสังเวียนของนินนี่เนี่ยจะได้ในเรื่องของความแรง skill เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เมื่อคุณเล่นถึง rank ห้า คุณจะได้ลด cooldown เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันเนาะ และเมื่อคุณอัพค่า ability เนาะ ค่า ability ในสังเวียนเนี่ย อันนี้ผมจะพูดที่ ability หลักนะครับ ไม่ใช่ ability ที่เพิ่ม status ทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ability ที่หนึ่งนะครับที่เลเวลแรกคุณจะได้ในเรื่องของเพิ่ม status ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เลเวลสองจะได้ในเรื่องของรับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มต้นเกมเลยบวกสองนะทำให้คุณแรงขึ้นตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แล้วก็เลเวลห้าคุณได้ในเรื่องของการกดทำให้ตายเพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้ง มาถึงคุณกดทำให้ตายได้ สอง ครั้งเลย และที่เลเวลสุดท้ายนะครับคุณได้ในเรื่องของ super armor ทำให้คุณโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับ ภาพรวมของน้องนินนี่นะครับต้องบอกเลยว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นใช้เกรดเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องที่น่าเสียดายอยู่นะสองเรื่องด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือถ้าน้องนินนี่เนี่ยไม่ได้เปิดเกรดนะครับตัวละครของเขาเนี่ยความแรงจะเหมือนตัวละครทั่วไประดับหนึ่งเลย เพราะว่าเขามีแค่ hit skill นะครับบวกหนึ่งความแรง skill สี่สิบ แล้วก็เลือดเต็มบวกความแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่ามันแรงไหมมันก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณอยากได้แรงเวอร์เหมือนพวกยุคปัจจุบันที่มันแรงระเบิดระเบ้อเนี่ยมันจะมี boost เอช พี แปดสิบ หรือไม่ก็ในเรื่องของเบิ้ล hit skill สองนะครับน้องนีนี่เนี่ยก็ไม่มี hit skill บวกสองจะไม่เหมือนพวกอิชิดะเจ็ดปีกับบรูโน่สีม่วงที่มีมาถึงเริ่มต้น hit skill บวกสองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายคุณต้องเปิดเกรดเท่านั้นคุณถึงจะได้ในเรื่องของ hit skill เพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็ได้ความแรง skill ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับ boost เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ในส่วนที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้องนินนี่ไม่มีในเรื่องของการเมื่อเปิดเกจจะรี cooldown skill นะครับอันนี้น่าเสียดายมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดมีเนี่ยคุณอาจจะทำ loop เกจเรื่อยๆได้นะครับเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าทางผู้พัฒนาเขาเลยเอาออกไป <laughs> นะอันนี้มันเป็น signature ของสายเกรดเลยนะ ตัวละครที่มีเกรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาย skill หรือสายโจมตีปกติเนี่ยทุกตัวต้องมีในเรื่องของรี cooldown นะครับแต่ว่าน้องนีนี่เป็นตัวละครตัวแรกที่ไม่มีนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับเข้าใจอยู่ว่าถ้าเกิดมีมันอาจจะวน loop เกรดไม่มีวันหมดได้นะแต่ผมคิดว่ามันมีก็ไม่เสียหายหรอกเพราะเกมสมัยนี้มันก็แรงเวอร์กันทั้งนั้นนะนะ <laughs> จริงว่าน้องนีนี่มันต้องเปิดเกจมันถึงจะแรงอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้องมีนะคุณคิดดูเอามา combo กับเกจ Rampage เกจ Rampage จากกัน monster ก็ได้เกจเพิ่มขึ้น คุณเปิดเกจปุ๊บนะครับได้ในเรื่องของการรี cooldown skill อีกโอ้โหวนเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้ไม่มีก็น่าเสียดายนะน้องยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่สำหรับตัวละครสายเกจแล้วก็เป็นตัวละครที่ พึ่งเกจซะเยอะด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเกจเนี่ยความแรงตกแบบฮวบมากนะตกแบบฮวบมากเลยไอ้พวกอิชิดะกับบูโน่เนี่ยมันไม่เปิดเกจเนี่ย ความแรงมันก็ตกแต่ว่าตัวเขายังมีเบิ้ลฮิตอะไรพวกนี้แต่ว่าน้องนินนี่มีเบิ้ลฮิตแค่หนึ่งก็น่าเสียดายไปนิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay ของน้องนินนี่กันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับ gameplay ของน้องนินนี่นะครับ ในส่วนของ gameplay นะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเลยก็โจมตีปล่อยลูกไฟนะไปข้างหน้าสี่ครั้งนะครับปล่อยเอ่อฟักทองนะเออผีฟักทองไปข้างหน้าเป็นลูกไฟด้วยสี่ครั้งนะครับอ่าสำหรับ skill หนึ่ง ระเบิดตรงข้างหน้านะฟึบแล้วก็ระเบิดเนาะ เออนี่รวบแล้วก็ปุ้มนะครับสองจังหวะนะครับ ส่วน skill สองอ่าปล่อยไปข้างหน้าเหมือนกันระเบิดไปข้างหน้าเหมือนกันเนี่ยบลุ่มไปเลยนะ gameplay ดูดีนะครับผม โอเคกับ skill สอง skill นี้นะเพราะว่ามันเล็งง่ายนะครับส่วน skill สามก็ทั้งจอนะครับโดยภาพรวมการเล็ง skill ง่ายทั้งสาม skill นะครับผมรู้สึกว่าการเคลียร์ monster ทั้งสาม skill ไม่มีปัญหานะครับมันเคลียร์ monster ได้ง่ายแล้วก็ skill สองกว้างด้วย ในส่วนของท่าไม้ตาย <laughs> ฟักทอง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสรุปตู้กาชากันนะครับแนวทางการตัดสินใจเนาะว่าตู้กาชา Burn the Witch Halloween ตู้นี้ดึงดูดใจเราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับมันน่าสนใจที่เราจะเสียเพชรในการหาแม่มดสาวทั้งสองคนนี้หรือเปล่านะทั้งนีนี่และโนเอลนะสองแม่มดจากลอนดอนนะครับมาในธีมฮาโลวีนครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยความน่ารักแต่ว่าความเก่งยังคงความเก่งเหมือนเดิมนะครับออกมาทุกครั้งก็ดูดีทุกครั้งนะสำหรับนีนี่และก็โนเอลนะครับในครั้งนี้ก็รุนแรงเช่นกันนะครับก็โนเอลนะครับยังคงเป็นตัวละครที่ทำให้ตายแรงอยู่เหมือนเดิมในเวอร์ชันนี้ก็ทำให้ตายแรงมากๆนะครับและเพิ่มเติมสถานะผิดปกติเนี่ย เป็นอ่อนแรงด้วยนะครับสามารถส่งผลให้ทั้งทีมเนี่ยทำความเสียหายใส่ตัวละครที่มันติดอ่อนแรงได้แรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครอย่างโนเอลเนี่ยไม้ตายแรงมากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าปู่แดงสงครามเลือดพันปีทำให้ตายแรงแล้วแน่นอนโนเอลทำให้ตายแรงกว่านะครับณตอนนี้เนาะค่า เอส พี ของโนเอลเนี่ยแรงกว่าปู่นะเยอะกว่าปู่นะครับแล้วก็ ability ต่างๆเหมือนปู่เป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นติดสถานะผิดปกติแรงขึ้นลดอ่าลดเกราะนะลดค่าป้องกันหรือว่าจะมีในเรื่องของเบิ้ลฮิตทำให้ตาย boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับแล้วก็ตัวโนเอลเนี่ยเหมือนปู่ตรงที่ติดอ่อนแรงเนาะอ่อนแรงมันส่งผลให้ศัตรูที่ติดอ่อนแรงเนี่ยมันยวบนะครับโดนความเสียหายจากตัวละครอื่นๆนะไม่ใช่แค่ตัวละครเราอย่างเดียวนะครับตัวละครอื่นๆที่ทำความเสียหายเนี่ยก็รุนแรงขึ้นไปด้วยเมื่อเขาติดอ่อนแรงและยังบวกกับลดเกราะอีกนะครับแน่นอนโนเอลเป็นตัวละครที่ทำให้ตายดีระดับต้นๆของเกมเลยทันทีนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆอยู่ก็คือในเรื่องของ skill หนึ่งนะที่มันยังไม่ perfect นะครับ skill หนึ่งจะเป็น skill แบบไถไปข้างหน้านะก็ มันไม่ได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบห่วยแตกขนาดนั้นนะถ้าเกิดมันมาอยู่ในตัวละครที่มันแรงมันก็สามารถเคลียร์ monster ได้หนึ่งชุดแบบไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเล็งสักเล็กน้อยนะแต่โดยภาพรวมโนเอล เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งมากนะครับแล้วก็ในส่วนของน้องนินนี่นะครับตัวนี้เนี่ยผมเสียดายไปนิดนึงนะครับตามที่ผมว่ามาในช่วงพูดถึงตัวละครน้องเลยเนาะก็ตัวนินนี่นะครับเขาจะเน้นในเรื่องของการใช้เกจเยอะไปหน่อยนะครับพอน้องไม่เปิดเกจเนี่ยความแรงมันตกฮวบเยอะเกินไปนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวละครอื่นที่เป็นสาย skill ที่มีเกจเนี่ยทั้งสามตัวละครเนี่ยอิชิดะกับบูโน่มันได้เบิ้ลฮิตอย่างละสองเลยนะครับส่วนฮิสึกายะเนี่ยไม่มีเบิ้ลฮิตสองก็จริงแต่ว่าตัวฮิสึกายะเนี่ยเขามีในเรื่องของ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาให้ตั้งต้นอยู่แล้วแล้วมียังในเรื่องของการเมื่อเลือดเต็มความแรง skill หรือเลือดเต็มความแรงค่าพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้นอีกอ่ะเออแต่น้องนินนี่ไม่มีเลยอ่ะไม่มีในเรื่องของแบบเมื่อเลือดเต็มความแรง skill เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ไม่มีให้ด้วยนะครับคือแบบมันถ้าเกิดไปเทียบกับตัวละครสาย skill ตัวอื่นที่มีเกจนะตัวน้องบวกตั้งต้นน้อยที่สุดนะครับน้องมีความพิเศษในเรื่องของเกจ Rampage ที่เป็น ability ใหม่สามารถให้คุณเก็บเกจเร็วขึ้นแต่ว่าตัวน้องของนีนี่เนี่ยไม่มีในเรื่องของการรี cooldown skill เมื่อเปิดเกจอันนี้น่าเสียดายผมเข้าใจอยู่นะผู้พัฒนาอาจจะมองว่าถ้าเกิดมันมี ability นั้นเนี่ยมันอาจจะวนเกจจนแบบไม่รู้จักหมดก็ได้แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ใส่มาตอนนี้อนาคตเดี๋ยวเขาก็ใส่ <laughs> เอออันนี้คือความคิดของผมนะเหมือนเมื่อก่อนอ่ะผมคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ที่แบบเบิร์นฮิตสองจะมาใส่กับ boost เอช พี แปดสิบเพราะมันจะแรงเวอร์เกมมันจะแบบเวอร์เกินทุกวันนี้เป็นไงใส่มากันลืมเลยนะครับ นีนี่เนี่ยมันเหมือนตัวเบิกทางตัวแรกที่มี ability เกจ Rampage นะครับเดี๋ยวตัวอื่นๆมันมีเดี๋ยวมันไปผสมกันนั่นเองแหละนะครับผมรู้สึกว่าน่าเสียดายน่าใส่ใส่มาตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าน้องนีนี่ตอนไม่เปิดเกจมันจะ อ่อนกว่าตอนเปิดเกจอย่างมากความแรงมันตกฮวบเลยนะครับไอตัวอื่นที่ผมว่ามาฮิสึกายะโทชิโร่เนี่ยอ่าอิชิดะเจ็ดปีบูโน่ม่วงอะไรพวกเนี้ยพอมันไม่มีเกจความแรงมันตกไหมมันก็ตกครับแต่ถามว่ามันมันแรงกว่านี้นี่มันแรงกว่านะครับนี่นี่คือแบบมันมันตกแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับอาจจะได้ในเรื่องของการเก็บเกจเร็วก็จริงนะครับคือจริงๆมันไม่ต้องมีรี cooldown ก็ได้แต่น่าจะแบบเป็นเบิ้ลฮิตสองมาตั้งแต่ต้นเลยมันจะได้เพิ่มในการเคลียร์ monster ง่ายหน่อยเผื่อคุณไปเจอดันที่มันหินมากๆอย่างเช่นดัน Limit Breaker Quest เป็นต้นที่ monster มันถึกมากๆอะไรพวกนี้เป็นต้นจะทำให้คุณเคลียร์ได้ไวขึ้นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนิดนึงแต่ถามว่าตัวน้องอ่อนเลยไหมถ้าเกิดเอ้ยพี่ถ้าเกิดน้องไม่เปิดเกจเนี่ยน้องอ่อนเลยไหมมันก็เก่งระดับตัวละครปกตินั่นแหละครับอ่าก็ไม่ได้เวอร์ไม่ได้เวอร์ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ถ้าเปิดเกจปุ๊บแรงเวอร์เลยนะต้องบอกก่อนนี่นี่เนี่ยเปิดเกจแล้วแรงเวอร์เลยแล้วตัวน้องเก็บเกจง่ายถ้าเกิดคุณเคลียร์ monster ได้นะเพราะว่ามีในเรื่องของการอ่าเกจ Rampage ability ใหม่เข้ามามันช่วยทำให้คุณเก็บเกจได้ง่ายขึ้นนะครับโดยภาพรวมที่ผมพูดมามันก็เป็นแค่ข้อติเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยภาพรวมถามว่าน้องเก่งไหมก็ยังเก่งทั้งคู่นะครับนีนี่เนี่ยมันก็ยังเก่งอยู่แต่ที่ผมเสียดายคือนีนี่มาทุกครั้งนะครับจะด้อยกว่าโนเอลตลอดเลยนะผมรู้สึกว่าเสียดายได้หนึ่งครั้งนี้คือแบบมาเกือบดีละนะทำไมทำมาโนเอลยังดูว้าวกว่ามันมีในเรื่องความแรงที่มันแน่ชัดมันเล่นง่ายกว่านะเพราะว่า นี่นี่ต้องหวังพึ่งเปิดเกตนะครับแต่เล่นจริงอาจจะเก็บเกตง่ายแบบง่ายมากๆต้องลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนความน่าเปิดของตู้นี้นะครับตู้นี้เนี่ยแบ่งเป็นสองแบบนะว่าคุณจะเปิดไปสะสมเพราะสวยงามหรือคุณจะเปิดไปใช้งานนะครับผมจะพูดถึงการใช้งานเป็นหลักแล้วกันเนาะถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานผมต้องบอกเลยว่าสองคนนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ดีทั้งคู่นะเพราะว่าสองตัวละครนี้เก่งมากๆทั้งคู่นะครับเป็นตัวละครที่มันแรงนะครับอาจจะมีแบบเงื่อนไขบ้างหรืออาจจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันบ้างนะตามที่ผมสรุปมาเมื่อตะกี้เลยนะครับแต่โดยภาพรวมทั้งคู่ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งในเกมนี้อยู่ดีนะครับความลงความแรงมันโอเคชัดเจนนะเนาะแล้วก็โนเอลทำให้ตายแรงมากๆด้วยมันมีสร้างประโยชน์ต่อทีมนะครับมันลดเกาะ ทำในเรื่องของการติดอ่อนแรงอะไรพวกนี้นะครับนี่นี่ก็แรงเปิดกงเปิดเกตนะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยถ้าเกิดคุณจะไปใช้งานในเรื่องของการตียมทูตตี Hollow นะทั้งคู่นะครับไอดีตียมทูตนี่นี่ตี Hollow นะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้จริงแต่ว่าณปัจจุบันณตอนนี้นะครับตัวละครที่มันเป็นสีส้มหรือว่าเป็นสีม่วง มีเก่งเยอะแยะ <laughs> ถ้าเกิดคุณมีไว้ถ้าเกิดคุณจะหาแค่ตัวละครสีส้มอย่างเดียวอยากได้ตัวละครสีส้มมาแบกกับพี่อ่ะ ต้องเปิดนี้นี่ไหมถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบต้องบอกก่อนคุณแค่จะหาตัวละครมาใช้งานแล้วคุณมีตัวละครสีส้มที่มันเก่งอยู่แล้วไม่ได้ดูเรื่อง killer นะคุณแค่จะเอาตัวละครสีส้ม ไว้ตอบโจทย์อยู่แล้วไม่ต้องเปิดนี่นี่เพิ่มก็ได้ตัวละครสีม่วงมันก็มีเยอะแยะเลยโกะม่วงคิวเก้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะบูโน่ม่วงคุณมีตัวละครสีม่วงเก่งๆอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องหาก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดจะมองในเรื่องของ killer ไปเลยนะครับ killer Hollow เกลื่อนกาดนะปูแดงอิจิโกะแดงอะไรพวกนี้นะบูโน่ม่วงด้วยหรือเปล่าบูโน่ม่วงก็น่าจะ killer Hollow ด้วยนะครับส่วน killer ยมทูตนะไว้อุโนฮานาฟ้าอย่างเงี้ยคือแบบมันตัวละครเก่งๆมันเยอะนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ถ้าคุณจะเน้นในเรื่องของการใช้งานถ้าคุณมีตัวละครที่ทดแทนตามที่ผมว่ามาอยู่แล้วเนาะหรือถ้าเกิดคุณจะเอาแบบตรงสเปคเลยอย่างเช่นนีนี่เป็นตัวละครสีส้มสังหาร Hollow อ่าแน่นอนนีนี่คือเก่งที่สุดในบรรดาตัวละครสีส้มที่สังหาร Hollow ณปัจจุบันนะครับซึ่งถ้าเกิดเอาตรงสเปคแบบนี้เลยเนี่ย ซึ่งปกติมันจะมีตรงขนาดนี้ไหมมันมีแค่ดันเดียวครับก็คือดัน Limit Breaker Quest แล้วก็เป็นดันที่ยากที่สุดของเกมด้วยนะครับซึ่งคุณเจอแน่ผมบอกเลยว่าคุณเจอแน่ๆในเดือนหน้านะครับเดือนที่ตู้ Burn the Witch มาคุณเจอแน่ๆกับดัน Limit Breaker Quest แล้วต้องใช้นีนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าในคลิปที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ในเรื่องของ gameplay อ่ะเขามีช่วงทดลองเอานีนี่ไปตีดัน Limit Breaker Quest อยู่เพราะฉะนั้นผมคาดว่านีนี่เนี่ย เป็นตัวละครโบนัสตรงดัน Limit Breaker Quest แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นะครับเขาอาจจะเน้นสีส้มแล้วก็ผู้สังหาร Hollow นะครับถ้าคุณอยากได้ตรงเป๊ะตรงสเปคแบบเป๊ะๆเลยก็นีนี่นะครับแต่ความเป็นจริงมันต้องตรงเป๊ะๆแบบนั้นไหมในการเคลียร์ดัน Limit Breaker Quest ไม่จำเป็นคุณมีแค่ตัวละครสังหาร Hollow ที่มันตรงเงื่อนไขสักอันหนึ่งที่มันเก่งอย่างเช่นแบบผู้สังหารฮอลโลคุณก็เอาปู่แดงอิจิโกะแปดปีไปก็ได้นะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่เคยตรงแบบเป๊ะๆผมก็แถไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ผ่านได้เหมือนกันถ้าเกิดคุณจะเอาแค่ภารกิจนะไม่ได้จะ challenge แบบว่าเอาชั้นจำนวนเยอะช่างแบบเอาให้มันสูงกว่าภารกิจอีกอะเออเอาแบบแบบ challenge เยอะๆเลยอ่าถ้าเกิดตรงเงื่อนไขตรงสเปคแบบเป๊ะๆมันก็ดีกว่านะครับแต่ว่าคุณจะยอมเสียค่าใช้จ่ายที่เยอะเพื่อเอาตรงแบบนั้นเป๊ะๆหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนของโนเอลถ้าเกิดจะเอาเป็นสีม่วงที่สังหารยมทูตแน่นอนโนเอลมันเก่งกว่าไอเซนหกปี ในเรื่องของภาพรวมต่างๆแต่ถ้าเกิดจะเอาในเรื่องของ gameplay เดียวท่าหนึ่งยังไงไอเซนก็ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเอาภาพรวมหมดเลยโนเอลมันดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองตัดสินใจกันดูเนาะถ้าเกิดมีตัวทดแทนไม่ได้ซีเรียสในเรื่องสีและเผ่าที่มันเป๊ะๆนะต้องเป็นสีม่วงสังหารยมทูตต้องเป็นสีส้มสังหารฮอลโลแบบนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลง adapt ได้นะเอาดูแค่สีดูแค่เผ่า ดูแค่สังหารแล้วก็มาปรับเปลี่ยนกันอันนี้ถ้ามีตัวทดแทนก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าเกิด อยากได้นะอยากได้ผมก็แนะนำยิ่งผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเลยนะครับแต่ที่น่าน่ากลัวอันนี้คือน่ากลัวสำหรับผู้เล่นเก่าไม่ได้น่ากลัวสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือในเรื่องของตัวละคร <laughs> ตัวละครที่มันอยู่ในตู้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่มันได้กันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตู้นี้เปิดก็ต้องระวังนิดหนึ่งส่วนผู้เล่นใหม่เปิดมาเนี่ย ได้มาไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตัวข้างล่างคุณสามารถใช้งานได้จริงใช้งานจริงได้หมดเลยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่แตกต่างนะครับก็ระวังกันด้วยสำหรับคนที่จะเปิดเพราะว่าตัวหลังตู้เนี่ยผมบอกเลยถ้าคุณเล่นเกมนี้เรื่อยๆคุณมีสิทธิ์ได้ตัวละครพวกนี้ตลอดเพราะมันออกจากตั๋วฟรีทุกตั๋วเลย นะครับมันออกจากตั๋วฟรีแบบ แทบดีกว่าใช้คำว่าแทบทุกตั๋วเพราะว่าใช้คำว่าทุกมันมีพวกตั๋วหอคอยเออแทบทุกตั๋วเลยไอ้พวกตั๋วทั่วไปที่หาได้แบบที่ฟาร์มได้ตั๋วเงินตั๋วทองตั๋ว Brave Souls มันออกหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยผมกลัวแบบเปิดเยอะๆแล้วมันเป็นกระจุกเลยนะครับส่วนคนที่ตั้งเป้าว่ายังไงก็ได้แน่ๆถึงยี่สิบห้า step ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะผมก็คิดว่าอย่างน้อยมันมียี่สิบห้า step ให้ผมถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้สักที <laughs> นะครับก็ทั้งสองตัวเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยสวยนะเอาจริงๆคือถ้าเกิด ต่อให้ไม่เก่งผมก็เปิดอยู่ดี <laughs> แต่ครั้งนี้เก่งนะครับเป็นของแถมนะครับคือผมเปิดมาอยากได้มาสะสมประดับ ไอ ดี นะครับข้อดีคือเอามาใช้งานจริงก็ได้นะเก่งด้วยทั้งคู่นะครับแต่ขึ้นอยู่การใช้งานว่าคุณจะได้ใช้งานมากน้อยขนาดไหนอันนี้อยู่ที่คุณเลยนะครับประมาณนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็ผู้เล่นใหม่นะอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำให้เปิดนะครับถ้าคุณมีเพชรระดับหนึ่งผมแนะนำให้เปิดสักห้า step สิบ step เอาที่คุณพอใจเนาะแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เปิดจนแบบเกินตัวไปนะครับเหลือหน่อยนะเหลือเอาไว้ หักล้างกับตู้อื่นๆในอนาคตบ้างก็ได้นะครับตู้อื่นๆเดี๋ยวมันจะ rerun มาเดี๋ยวมันจะมีตู้ใหม่มาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เหลือเพชรเอาไว้รอดูเชิงตู้อื่นด้วยก็ดี ตู้นี้ก็แนะนำนะครับ เปิดสักห้า step สิบ step ไปก็ได้เนาะเอาเท่าที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ เอาเท่าที่พอใจ แต่ถ้าเกิดได้ สอง ตัวหน้าตู้แล้วผมแนะนำให้หยุดไม่จำเป็นต้องไปเปิดหาตัวละครหลังตู้เพิ่มนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ส่วนผู้เล่นเก่าที่กำลังตัดสินใจว่าจะเปิดดีไม่เปิดดีก็ตามที่ผมบอกนะ มันใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีองค์ประกอบในการที่ชอบอยู่ด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้สักที มันเปิดแล้วมันไม่ได้สักที ก็เอาคำพูดผมไปปรับใช้ก็ได้นะว่าคุณมีตัวละครทดแทนหรือยัง ถ้าคุณมีตัวละครทดแทนแล้ว คุณเอียนแล้วเนี่ยคุณเปิดไปเยอะแล้วก็หยุดซะเพราะคุณมีตัวละครทดแทนแล้วนะครับ เอาจริงผมควรบอกตัวเอง <laughs> โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะ แล้วตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับ ใครที่อยากจะมาสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาเป็น member ช่องผมได้นะ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้มีการพูดผิดพลาดอะไรไปนะ พูดผิดๆถูกๆประการใดไป ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ ขออภัยคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ คุณสามารถเสริมในใต้คอมเมนต์ได้ตลอดเวลาเนาะ ขอบคุณคนดูทุกๆท่านที่ดูจนจบวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ member ทุกๆท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ